ไฟเย็นพบประชาชน ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟเย็นพบประชาชน
กฎเกณฑ์กติกานะครับคุณใช้กฎเถื่อนๆแบบนี้จะจับใครก็จับอ้างนู่นอ้างนี่ด้วยตัวเองไอ้ประยุทธ์ประวิตรกูถามมึงคำนะ เวลามึงจับผู้ร้ายเนี่ยผู้ร้ายมันปล้นมันบอกว่ากูจะเป็นต้องปล้นเพราะนู่นเพราะนี่แล้วมึงฟังไหมกูถามมึง มึงยึดอำนาจเพราะว่าเพื่อความสงบ กูถามว่ามึงอยู่ดีๆเขาไปปล้นบ้านมึงบอกว่าบ้านมึงไม่สงบลูกมึงทะเลาะกันเนี่ยมึงเอาไหมฮะ ใช่ป่ะ มันมีกฎหมายมึงทำผิดมึงเป็นกบฏเนี่ย มาอ้างสติอะไรอย่างนั้นคนอยู่ในคุกก็มีข้ออ้างหมด ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันเกื้อหนุนกันครับ เพราะอะไรเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยมันไม่มีหลัก หลักของบ้านเมืองก็คือที่เรายกย่องคือสถาบันกษัตริย์ ทำไมให้กษัตริย์เป็นจอมทัพ เพราะเราไม่ไว้ใจทหารเราไว้ใจกษัตริย์ ถ้าทหารมันยึดอำนาจให้กษัตริย์มาสู้กับมันไอ้นี่ไม่ใช่ทหารอยู่เฉยๆกษัตริย์สั่งทหารยึดอำนาจ
สมัยนั้นครับ
ฮะจอมทัพเหี้ยแล้วว่าเป็นจอมทัพสั่งให้เขายึดอำนาจ เขาให้มึงเป็นจอมทัพเพื่อให้มึงมาเบรกการยึดอำนาจ ไอ้นี่ทหารอยู่ดีๆมึงต้องยึดอำนาจนะ
ไม่เห็นต้องไปเอาอย่างกษัตริย์ฮวนคาร์ลอสเลยนี่ครับ จะไปต้านรัฐประหารทำไม
มึงก็ประกาศไปเลยว่ามึงปกครองไอ้แบบประยุทธ์มันบอกไง พระราชอำนาจคำนี้นะครับขอโทษมันไม่มีนะ ในระบอบประชาธิปไตยไม่มีพระราชอำนาจ กษัตริย์อยู่ไปอยู่ไปเนี่ยอำนาจจะน้อยลงนะครับกษัตริย์ประเทศไทยมันแปลกอยู่ 70 ปี
เขาออกแบบไว้อย่างนั้นเหรอครับในการอภิวัตสยาม
ระบอบประชาธิปไตยนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะสถาบันกษัตริย์ข้อที่หนึ่งนะความเท่าเทียมไม่มี กษัตริย์มันไม่เหมือนคนอื่นนะมันได้รับเกียรติยศสูงส่งเพราะนั้น กษัตริย์จึงต้องถูกตัดสิทธิ์บางอย่าง ข้อที่หนึ่งคือกษัตริย์เนี่ยจะแสดงความเห็นเหมือนคนปกติไม่ได้ ข้อที่สองคือกษัตริย์ถูกวิจารณ์ถูกตรวจสอบได้ กษัตริย์ต้องมีความอดทนที่จะฟังครับเพราะว่ามึงอยู่ได้ด้วยเงินภาษีของประชาชน สมมุติผมไปด่าคุณเนี่ย คุณเป็นบุคคลประเภทส่วนบุคคลใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ฐานะผมด่าคุณไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่กษัตริย์นี่ไม่มีส่วนตัวนะครับ
ทำไมอย่างนั้นครับ
กษัตริย์มันอยู่ได้ด้วยภาษีอากรของประชาชน เขาเลี้ยงคุณเลี้ยงให้คุณเป็นสัญลักษณ์เลี้ยงให้คุณดูดี คุณเป็นประมุขเป็นสัญลักษณ์เรียกว่าเป็นโลโก้เป็นแลนด์มาร์คเป็น signature ของประเทศ คุณจะต้องทำดีไม่ใช่ว่า เลิกเมียคนนั้นหย่าเมียคนนี้เอาพ่อตาแม่ยายเข้าคุกกันนี้ไม่ได้ เป็นกษัตริย์หายไปแล้วทำให้ประเทศเสียชื่อ กษัตริย์มีหน้าที่บิวครับ ทำให้ประเทศชาติดูดี มีความอดทนไม่ใช่ว่าพูดนิดพูดหน่อยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทำตัวเวอร์ไม่ได้คุณดูกษัตริย์ญี่ปุ่นมีข่าวไหมเที่ยวไปแรดนั่นแรดนี่มีไหมมีไหม เจ้าหญิงญี่ปุ่นน่ารักจะตายห่าถ้าเทียบไอ้ทัวนะคนละ
ก็รัฐสหรัฐก็มาเขียนรัฐธรรมนูญไว้นะครับของญี่ปุ่น
ฮะ ใครจะเขียนก็แล้วแต่นะข้อที่หนึ่งนะ เขามีความสำนึกครับเพราะว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ประเทศชิบหายมาเยอะที่ไปพาเข้าสู่สงคราม
อ๋อ
จักรพรรดิญี่ปุ่นเป็นคนประกาศเองว่าจักรพรรดิไม่ใช่ลูกพระอาทิตย์จักรพรรดิคือคนธรรมดาครับประกาศเอง แล้วญี่ปุ่นเขาสร้างวัฒนธรรมอะไร สร้างวัฒนธรรมเห็นแก่ชาติจริงๆเห็นแก่ประชาชนครับ ประเทศไทยมาสร้างวัฒนธรรมอะไร ประเทศไทยสร้างวัฒนธรรมคือเคารพกษัตริย์ยึดกษัตริย์เป็นหลัก ประเทศญี่ปุ่นเวลาเกิดสึนามิเกิดอะไรเขาฟื้นเลยเพราะว่าเขายึดถือความเป็นมนุษยชาติ ความเป็นส่วนรวมการต่อสู้ครับ ยึดถือความเป็นมนุษย์เลือดซามูไรเลือดบูชิโด ของไทยมันยึดถืออะไร <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกัน ประเทศมันต้องมีกฎเกณฑ์กติกานะ ถ้าคุณทำนี้ผมถามคุณคุณไม่ชอบทักษิณนะ คนอื่นๆมันกล้าไหมเลยผมถามคุณกล้าไหม สมมติคุณชอบนี่แล้วกัน ไอ้ที่นิคมอมตะ วิกรมกลมดิกกลมเด็กนี่นะคุณชอบคุณว่าคนนั้นคนนี้เก่งนะคุณชอบช่องสาม อะไรประวิตรมาลีนนท์ชอบผมถามว่าคนนี้กล้ามาเล่นการเมืองไหม ไม่กล้า
เดี๋ยวอนาคตอาจจะเล่นก็ได้ครับเขาก็ปูทางภาพผมเข้ามา
ถ้ากฎเกณฑ์กติกานี่มันไม่เล่นครับถ้ามันเล่นต้องเล่นแบบชวนเล่นแบบประชาธิปัตย์คือเล่นเหมือนไม่เล่นทำงานเหมือนไม่ทำสักแต่ว่ามา เป็นแปะแปะเป็นป้ายเท่านั้นเองโดยเนื้อหาไม่มี ทักษิณพูดอยู่ประโยคซึ่งทำให้ทักษิณเนี่ยหมดอนาคต ทักษิณบอกว่าผมจะเป็นนายกที่ไม่ใช่สักว่าเป็นแต่นายก จะมาทำจริงๆฮะซึ่งอันนี้มันผิด เขาไม่ให้คุณทำหรอก ไม่ให้คุณมาแข่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไอ้ประยุทธ์มันพูดนะบอกว่าพระราชอำนาจในหลวงให้มาเนี่ยถูก เพราะในหลวงใช้มันทำลูกเดียวให้มันเดินหน้าชน มันก็เลยประกาศว่าอันนี้ทำเพื่อในหลวงให้ในหลวงแบ่งไปบ้าง มึงแบ่งความซวยไปบ้าง
เขา
แต่ในหลวงก็คงจะพูดว่า
ตกลง จะตีความว่ายังไงครับถ้าฝ่ายที่เป็นกปปสได้รับฟังประโยคนี้ของคุณประยุทธ์คือจะตีความว่า
ข้อที่หนึ่ง
เป็นอย่างนี้จริงๆหรือว่ารู้อยู่แล้วแก่ใจหรือว่า เขา
มันรู้ว่าจริงข้อที่สอง
หลุดปากพูดหรือยังไง
คือคนพวกนี้นะไม่มีใครไม่รู้หรอกสลิมเสื้อเหลืองมันรู้ดีกว่าเสื้อแดงเยอะมันฉลาดกว่าเยอะ โดยเฉลี่ยนะมันฉลาดมันรู้
อันนี้ลุงด่าแสดงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่คือเสื้อแดงมันประเภทมันวนน่ะมันกลัวจนเสื่อม เสื้อเหลืองมันรู้นะครับว่ากษัตริย์เนี่ยมันอยู่ข้างกษัตริย์ กษัตริย์ต้องการล้มทักษิณมันก็ไปล้มด้วยเพราะอยู่ข้างกษัตริย์มีแต่ชนะ มีแต่น้ำดื่มจิตรลดามีแต่อะไร ของกินดีๆดนตรีไพเราะไปยึดที่ไหนก็ไม่ผิด ใช่ไหมอะไรก็ไม่ผิดแล้วมัน เสร็จแล้วมึงกลับมาถ้ามึง ออกบ่อยๆนะด่าเสื้อแดงบ่อยๆมึงก็ได้เป็น อะไรละครเข้าจริงไหมได้เป็นผู้กำกับนู่นกำกับนี่ ถ้ามึงรักในหลวงจริงนะมึงด่าทักษิณเยอะนะมึงก็จะมีงานให้ทำตลอด มันก็จะได้รางวัลเพราะนั้นมันก็ทำเพื่ออันนั้นครับ แต่ถ้ามึงเชียร์ในหลวงด่าทักษิณแล้วนะแล้วมึงตกงานมึงจะกล้าไหมฮะ มันก็ไม่กล้า เพราะฉะนั้น คนมันก็ทำเพื่อประโยชน์ของมันเอง มันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันไม่ใช่ไม่รู้ และสิ่งที่ทำทุกวันนี้นะสมมติว่าถ้าในหลวงมีอันราชวงศ์นี้จะล้มนะ คนที่ออกมาถล่มในหลวงราชวงศ์ก็คือพวกสลิ่มเสื้อแดงคุณไม่เชื่อคุณคอยดู ไอ้พวกนี้จะเป็นกลุ่มแรกเลยที่มาทำเพราะมันรู้ทุกเรื่องอะรู้หมด เพียงแต่มันไม่อยากจะแพ้มันต้องการดูดีเพราะอะไรครับเพราะในหลวงท่านดูดีท่านไม่รู้เรื่อง
หมายถึงว่า
พระเทพดูดีไม่รู้เรื่อง
ถ้าสมมติมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่องมาตรา 112 ก็จะเป็นรูปแบบอื่นแล้วคือไม่ใช่มาจากอำนาจนี้โดยตรงแล้วจะเป็นคนที่เป็นคนเอามาใช้เองล้วนๆหรือเปล่าครับหรือยังไง
หมายถึงยังไงเอามาใช้เอง
การใช้มาตรา 112 หลังจากมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงในช่วงเปลี่ยนผ่าน
คือ112เนี่ยมันเป็นรูปแบบเผด็จการอย่างหนึ่งมันใช้อย่างอื่นก็ใช้116ใช้อะไรก็ได้เพราะศาลเป็นของมัน เดี๋ยวนี้มันใช้ความมั่นคงประยุทธ์มันก็ใช้ยิ่งกว่า12ก็ยังใช้ได้จริงไหม
ครับ
ไอ้การใช้กฎหมายมันอยู่ที่เจตนารมณ์ครับไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือนะคุณไปแก้ไม่มีประโยชน์นะ คุณไปแก้ไว้ติดคุกน้อยหน่อยนะจาก3 ถึง 15เป็น2 ถึง 14มันก็ติดเหมือนเดิมเลย มันอยู่ที่เจตนารมณ์อยู่ที่อำนาจอยู่กับใคร อำนาจอยู่กับใครมันก็ใช้ตามเจตนารมณ์กฎหมายนะมันเป็นเครื่องมือทางการปกครองนะครับ กฎหมายไม่ได้มีมาเพื่อความสงบสุขนะครับพี่น้องไม่ใช่นะ กฎหมายมีมาเพื่อการปกครอง อย่างเช่นอันนั้นนี่เสียภาษีก็เพื่อจะเก็บเงินคุณนั่นแหละ แต่ว่าสังคมมันยอมรับครับใครคุมอำนาจเขาก็ออกกฎหมาย กฎหมายเป็นธรรมไม่เป็นธรรมนะมันไม่มีความเป็นธรรมหรอกกฎหมาย กฎหมายมันอยู่ที่ว่า มันต้อง มีกติกาคนส่วนใหญ่เอายังไง คุณออกกฎหมายมามีคนไม่เห็นด้วยทั้งหมดอะไรห้ามทำแท้งมันก็ไม่ถูกอ้าวเสรีคุณทำแท้งไอ้คนที่กลัวบาปมันก็ไม่เห็นด้วย มันอยู่ที่ข้อตกลงครับเมื่อตกลงแล้วทุกคนก็ยอมรับ เมื่อคุณเลือกตั้งแพ้เนี่ยคุณก็ต้องยอมไม่ใช่คุณไปก่อความไม่สงบแล้วคุณไปยึดอำนาจเขาแล้วคุณก็อ้างว่ามาปราบคนโกงบ้านเมืองไม่สงบ มันมีกติกาแหละ กติกาอันนี้ที่ใช้เสียงข้างมากเพราะอะไรครับ เพราะข้อที่หนึ่งเรายึดมั่นในกฎเกณฑ์กติกาว่าประชาชนทุกคนเสมอภาค มนุษย์ทุกคนมันเท่าเทียมกันอย่าแบ่งคนออกโดยชาติกำเนิดเป็นกษัตริย์ไม่เป็นกษัตริย์เป็นฟ้าชายฟ้าหญิงราชวงศ์ไม่ได้ เป็นผู้ดีไม่ได้ครับ คนเกิดมาเป็นคนมันเท่ากันหมด นะเท่ากันหมดโดยสิทธิ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้ก็ให้คนส่วนใหญ่ตัดสินเพื่ออะไรเพื่อจะได้แข่งกันไง แข่งกันสร้างสรรค์ แข่งว่า ให้ประชาชนเป็นกรรมการเขาเรียกประชาชนคือเสียงสวรรค์
ครับ
ผมแพ้คุณใช่ไหมผมปรับปรุงตัวสักวันหนึ่งผมจะชนะ ผมแพ้คุณผมก็จะทำตัวให้ดีขึ้นมันก็จะสร้างสรรค์
บางคนก็บอกถ้าประยุทธ์อยากบริหารประเทศก็ลงเลือกตั้งไม่ใช่มาไอ้นี่แบบนี้นะครับ
ประยุทธ์ไม่มีทางหรอกคืออยู่บ้านเมียมันยังไม่เลือกมาเลย
อ้าว
ไอ้ที่เขาเลือกเพื่อมันเป็นตลกแดก
ถ้าแต่งแนวอย่างลุงก็โอ้
ไอ้ประยุทธ์นี่นะขอโทษนะกษัตริย์ก็บอกว่า ถ้ากูไม่ตั้งมึงนะมึงก็เป็นแค่ตำรวจหน้าเวที ไอ้ประยุทธ์นี่หน้าที่ที่สุดก็คือ ไปแข่งกับพวกขอโทษคุณหม่ำจกมกคุณเท่งเถิดเทิงเท่านั้นเองคือตลกแดก
โอ้ไม่ใช่แล้วนี่คนที่เขาไว้ใจที่สุดในการมาควบคุมอำนาจในช่วงนี้เลยนะครับ เป็นหน้าเสือเลยครับ
ก็คือมันต้องทำอย่างนั้นไงเพราะว่าประยุทธ์มันอยู่อย่างเดียวคือมันต้องทำให้แรงที่สุด ทำให้แรงที่สุดให้ถึงใจกษัตริย์เขาจึงจะเลี้ยงมึงต่อ กฎเกณฑ์กติกาตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่พื้นฐานว่าคุณจะเอาใครเป็นกรรมการตัดสิน กฎเกณฑ์กติกาไทยเอากษัตริย์ตัดสินเอาครอบครัวเดียวตัดสินน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เอาใจเฉพาะกรรมการเหมือนไอ้วอลเลย์บอลญี่ปุ่น เอาใจกรรมการอย่างเดียวจบ เอาใจกษัตริย์อย่างเดียวจบเขาจะทำยังไงก็ได้กษัตริย์ทำไม่รู้ไม่เห็นกษัตริย์ทำตัวดีโอเคได้ได้ได้ฮะ แต่ถ้าคุณไม่เอาใจกษัตริย์คุณทำเพื่อตัวคุณเอง ทำหาเสียงคุณเองนะเดี๋ยวกษัตริย์ก็จะให้ถ่ายให้ยึดอำนาจมันเลย เดี๋ยวกูเซ็นให้มึงเองศาลตัดสินว่านี่โมฆะยกเลิกเลือกตั้ง บอกว่ารถไฟความเร็วสูงใช้ไม่ได้
เออ
ถ้าลูกรางยังไม่เสร็จ
เออ
กูไม่เซ็นมันส่งมากูไม่เซ็นมึงเล่นมัน
เออ
อันเนี้ยคือคุณปกครองระบอบอะไร คุณปกครองระบอบกษัตริย์เป็นใหญ่หรือคุณปกครอง
ตุลาการ
ตุลาการจริงๆไม่ใช่ตุลาการพิวัตรนะคือกษัตริย์พิวัตร
วาย
เพราะมันต้องทำตามที่กษัตริย์สั่งใช่ไหม
ไปพูดอย่างนั้นก็เข้าคุกกันหมดนั่นแหละครับ
เข้าว่าเข้าดิจะทำไม แล้วทุกวันนี้คุณอยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก
เออ นอกคุก
ประเทศไทยมีคุกอยู่สองคุกนะในคลองเปรมกับนอกคลองเปรมคุกทั้งคู่เลยครับ ใช่ป่ะ มึงจะทำลายคุกมึงจะไปกลัวคุก
ก็เกินไป
คุณอยู่ในคุกขอโทษคุณยังพูดได้มากกว่าอยู่นอกคุกเลยอยู่นอกคุกคุณพูดเดี๋ยวมันจับเข้าคุกถ้าอยู่ในคุกคุณไม่ต้องกลัวเพราะอยู่ในคุกอยู่แล้ว
เออครับไอ้คุณลุงฮะมีแฟนๆก็ถามมาว่าเกาหลีเหนือเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงเห็นเลวร้ายกันนักไทยถึงได้เอาไปเปรียบกับเกาหลีเหนือได้ขนาดนั้นมันเป็นยังไงบรรยากาศเกาหลีเหนือมันเป็นยังไงฮะมันยากมันแร้นแค้นมันแบบไหนฮะ
มันสบายครับสบายเหมือนเมืองไทยในอนาคตเนี่ย คือเกาหลีเหนือผมก็ไม่เคยไปนะ ผมเคยไปบางประเทศ เมื่อก่อนนู้นน่ะสมัยนู้นน่ะผมไปบางประเทศซึ่งตอนนี้เจริญมากๆไปจีน 30-40 ปีก่อนผมไปจีน
ฮะ
ผมไปรัสเซีย ผมไปบางประเทศผมไปประเทศที่มีกอดดาฟี่นะบังเอิญผมผ่านไปแถวเมดิเตอร์เรเนียน หรือเขมรแดงผมก็เคยไปเยี่ยมนะ มันลักษณะมันแปลกคือมีแต่การโฆษณา สรุปง่ายๆนะครับคุณไม่ต้องเชื่อผมหรอกคุณนิติภูมินวรัตน์บอกนะ เกาหลีใต้นะเมื่อก่อนโลกพวกนี้เกาหลีเหนือมันบุกเกาหลีใต้บุกถึงเมืองนะบุกเมืองหลวงเมืองเหลืองบุกหมดเลยนะ
บวกทั้งกรุงโซลเลย
บุกไปเลยแล้วอเมริกามาช่วยครับจีนก็มาช่วยจีนส่งทหารเป็นล้านมาช่วย สองฝ่ายรบอุตลุดนะจนในที่สุดก็แบ่ง ปุ๊บเนี่ยนะ เกาหลีใต้เนี่ย นักการเมืองมีชื่อเสียงเรื่องโกงมากเลย
ใช่
บางคนโดนตัดสินประหารตลอดชีวิตก็มีประธานาธิบดีโดนประหารนะแต่ว่าเขาลดโทษให้
มันโกงยันกีฬาโกงยันมวยยันฟุตบอลนู่น
โกงทุกเรื่องครับ
เออเกาหลี
แต่หลังๆเขาก็เริ่มปรับตัว ตอนหลังๆนี่รู้สึกเขาจะเจริญกว่าญี่ปุ่นเมื่อก่อนเขาซื้อโทรทัศน์ ต้องเป็นโซนี่ใช่ไหมซัมซุงไม่ไหวฮุนไดก็ไม่ได้เรื่องใครใช้ฮุนไดนี่อายเขาจิบหายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่ เป็นค่ายญี่ปุ่นแล้วก็ เออ ครับ
เดี๋ยวนี้อันดับหนึ่งซัมซุงครับกาเล็กซี่ มันมีอะไรดีกว่าซัมซุงเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหมด ทุกอย่างมันเปลี่ยน แล้วคุณดูเกาหลีเหนือเหมือนเดิมครับก็มีทหารมันตลกไปทดลองนิวเคลียร์ และคนที่หนีนะครับ ดูดีไม่ดีไม่รู้นะคุณดูสารคดีไหม สารคดีทีวีนะ คนเกาหลีเหนือหนีมาเกาหลีใต้
ฮะนี่รอดออกมา
หนีไปจีนก็ไม่ได้จีนแม่งจับส่งจีนในอุยกูจีนแม่งจับส่งเกาหลีได้อีกโดนกระทืบ
ก็คือเกาหลีเหนือ
เออ
ผู้หญิงคนนึงให้สัมภาษณ์นะพ่อเขา ใหญ่โตมากพ่อเขาอยู่เกาหลีเหนือนะพ่อเขามีระดับนะครับ เขาอยู่ชายแดนเขาฟังวิวสองประเทศเนี่ย และเขาก็ฟังแต่เกาหลีเหนือโอ้ประเทศเราอุดมสมบูรณ์นะในโลกนี้เราเจริญที่สุดนะเราเจริญมากนะอเมริกาสู้ไม่ได้เรา เกาหลีเหนือมันแบบไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยโฆษณาตัวเองนะครับ เจริญชิบหายนะในโลกนี้เราเรียบร้อยที่สุดเจริญดัชนีความสุขสูงสุดในโลก เขาฟังแล้วเขางงนะเอ๊ะ ทำไม อีกฝั่งมันเป็นยังไงอีกฝั่งนึงมันแย่ไหมโอ้ยเกาหลีใต้ไม่ดีเกาหลีใต้อดอยากเกาหลีใต้ไม่มีจะกินกันเกาหลีเหนือพูดอย่างนี้นะ
เออ
เขาก็สงสัยวันนึงเขา มันมีแม่น้ำขวางนะเขาข้ามแม่น้ำมานะครับเขาอยากจะมาดูว่ามันจริงไหม ทำไมกูได้ยินแต่เกาหลีเหนือพูดนี้มาถึงคนละเรื่องเลยครับ คนละเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้น วิธีหนีของเขานะ เขาก็ต้องหนีผ่านจีนไปพูดภาษาจีนแล้วก็หนีสารพัดอ้อมไปอ้อมมา แล้วแหล่งที่หนีนะครับ คุณต้องปลอมเป็นคนจีนนะเขาบอกเขาเรียนภาษาจีนจนพูดยิ่งเก่งกว่าคนจีนอีก เพื่อปลอมเป็นคนจีนแล้วก็หลบมา แล้วจะต้องผ่านลาวนะครับวิธีการหนีเส้นทางที่ผมดูจากทีวีนะ
ฮะ
เกาหลีเหนือนี่หนีมาทางเวียดนามทางลาวแล้วก็มาเข้าไทยเตรียมเงินให้ตำรวจจับครับ เจอตำรวจนี่เดินไปหาเลย ไอ้ลักลอบเข้าเมืองเลยว่าไป
เอาแล้วอย่างประเทศไทยเนี่ยจะหนีออกกันยังไงได้ไหม
ไม่ใช่
เราไม่ใช่
เกาหลีใต้เนี่ยเขารับครับเท่าไหร่กูรับหมด
อ๋อ
เขาจะบอกว่ามึงหนีนะหนีไปยังไงก็ได้ไปไทยมึงเตรียมเงินไว้นะให้ตำรวจไถไม่ใช่ให้ตำรวจปรับนะ500 บาท
แล้วก็เขารับหมด
500 บาท 2,000 บาทมึงเตรียมไว้เลยเตรียมเงินไว้เลย
เดี๋ยวเกาหลีใต้เขามารับ
เกาหลีใต้มารับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่สิ่งที่น่าช้ำใจคืออะไรคุณรู้ไหม
คืออะไรครับ
เข้าไปอยู่เกาหลีใต้นะแทนที่ว่าประชาชนจะมาโกรธโอ้ยไม่ได้เจอมึงนานไม่ใช่ประชาชนเกาหลีใต้รังเกียจคนเกาหลีเหนือ
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะมันต่างกันเยอะเกาหลีใต้เขาพัฒนาเขาเก่งเขาฉลาดเกาหลีเหนือมัน เอาแต่ถวายพระพรเนี่ย
อ๋อ
เอาแต่ดูข่าวส่งทุ่มเจริญอะไร
คือ
ประชาชนมันต่างกันเยอะประชาชนเกาหลีใต้นี่เขาพัฒนาเขาเก่งครับเกาหลีเหนือนี่มีแต่ท่านคิมจองอึนจงเจริญ
เออ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญเนี่ยแล้วจะอะไรฮะ
เออ ครับ
มันหมดแต่มันนั้น เขาบอกที่เขาเจ็บใจสุดคือว่าเขาหนีไปถึงเกาหลีใต้แล้วเนี่ย คนเกาหลีใต้ไม่ต้อนรับเขาอะ
อื
อืม
ม
แล้วชื่อมึงเป็นภาระไม่รู้เรื่อง
อ้าวเหรอ
ไอ้นี่ครับ มันง่ายๆนะหลักง่ายๆนะ ตอนเยอรมันเป็นเผด็จการคอมมิวนิสต์เยอรมันตะวันออก
ครับ
ค่ายรัสเซียนะ
ครับ
แล้วมีคนหนีจากตะวันตกไปตะวันออกมีไหมไม่มีมีแต่ตะวันออกไปตะวันตก
ใช่ใช่
โซเวียตเองยังล่มสลายเลยครับ โซเวียตเองพรรคคอมมิวนิสต์ยังล่มสลายสังคมนิยมสหภาพโซเวียต Soviet Socialist Republic ยังล่มเลยไม่มีมีแต่รัสเซียแล้วก็แตกเป็น 13 14 Independent State เป็นรัฐอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คุณอยากจะรู้ว่าเกาหลีเป็นยังไงนะคุณรออีก5 ปีถ้าประยุทธ์ยังอยู่นะถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเอาอีกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับแล้วเราจะต้องมีการกรณีหนีไปนู่นไปนี่แบบทางเกาหลีเหนือไหม
ครับผม
โลกยุคปัจจุบันมันเร็วนะครับพี่น้องครับมันเร็ว
อ่า
ไม่ใช่ว่าผมพูดเล่นนะ
ครับ
ประเทศไทยถ้ามันอย่างนี้นะคือ ประเทศนี้เขาประกาศแช่แข็งคนที่ประกาศคือเสอ้ายประกาศในนามอะไรครับ901ใช่ไหม
ใช่
เสอ้ายบอก901เจอกันเวลา 9:01 น.คงจะรู้นะ901คืออะไร
อ่า
ก็คือภูมิพลเนี่ยแหละ901มันจะเป็นหมายถึงหมาที่ไหน ใช่ไหม ก็901กันแล้วประกาศนะพี่น้องทั้งหลายแล้วต้องแช่แข็งประเทศนี้ มันอ้างอะไรครับทุกคนก็รู้ ทุกคนรู้ว่าอ้างอะไรอ้างการเปลี่ยนผ่านราชการครับแล้วมันเรื่องอะไรของมึงวะ มันไม่ต้องเปลี่ยนครับคือไม่มีแม่งเลยจะเปลี่ยนไปทำไมจริงไหมจะเปลี่ยนทำไมมึงเอาเสียขึ้นมาเอาไอ้ทอมเอาใคร
เออ
มึงจะมีไปทำหอกกูถามมึงมีไปทำไม มึงจะไปแบบมีพ่อมดหมอผีไปเลยหมดเรื่องหมดราวจริงไหม ผมถามว่าทำประโยชน์อะไรวะกูถามมึงอย่างนะ ถามตรงๆไอ้สลิมเสื้อข้างในแหละนะ ถ้าไม่มีราชวงศ์นี้มึงตายไงฮะมันจ่ายค่าเทอมให้มึงอ่ะ กูถามกูไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรมึง
เขาเป็นร่มโพร่มไทร
แล้วมึงเวลาดูหนังมึงไม่ยืนมึงจะตายวะฮะ
ก็ให้ความเคารพหน่อยไม่ได้เหรอครับ
ก็แปลก มึงเป็นฤทธิ์สีดวงว่าจะต้องยืนไอ้บ้า
ครับโอเคครับคุณลุงฮะก็มาถึงช่วงสุดท้ายฮะ
ครับ
อาทิตย์หน้ากว่าจะได้พบกันก็อีก 4-5 วันอีก 5-6 วันฮะกว่าจะได้พบพี่น้องอีกรอบหนึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งในอาทิตย์หน้า
มีอะไรจะฝากพระสงฆ์นิกรไหมฮะสำหรับอาทิตย์นี้ จะต้องเตรียมตัวกันยังไง ถ้าเกิดว่าคุณลุงตายเอ้ยไม่ใช่
คุณไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับกษัตริย์ภูมิพลมันไม่ตายหรอก แต่ถ้าที่มันตายไปแล้วนะ ยังไงก็ไม่ตาย ปัญหามันอยู่ที่เราครับ พึ่งตนเอง นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่า มันมาเลยเวลาแล้วอะแต่ผมก็ยังดีใจว่าวันนี้ครบ2 ปีคสช.ของพระเจ้าอยู่หัวมาปล้นประเทศเนี่ยนะ ยังมีนักศึกษามาสู้ นะ คุณสู้ไปคุณเอาตัวให้รอด อย่าไปชุมนุมนาน แย่มันไปครับ แล้วก็ช่วยธรรมกายเขาหน่อยนะช่วยกันทั้งธรรมกายอย่านิ่งดูดายครับตายเหมือนกันนะครับธรรมกายก็ตายเป็นเหมือนกัน <laughs> สามัคคีให้ดีครับ ประเทศนี้นะ ถ้ารอดรอดทุกคนนะครับถ้าตายตายหมดนะ ตายไปถึงลูกถึงหลานเลยนะลูกหลานจะกลด่าว่าบรรพบุรุษจันไร ปล่อยให้กษัตริย์ชั่วๆมาทำลายประเทศได้ไงวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าพวกคุณ
นี่ลูกกลัวโดนด่าใช่ไหมเนี่ย ลุงกลัวโดนลูกหลานด่าใช่ไหมเนี่ยเลยต้อง ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้
ผมถือว่านะ สิ่งที่เราควรจะทำที่สุดนะถ้าเป็นนักเล่นหุ้นนะครับ เล่นหุ้นปฏิวัติประเทศไทยน่าเล่นที่สุด สิ่งที่ควรทำที่สุดในชีวิตนี้นะในฐานะเป็นคนไทยคือเปลี่ยนประเทศ
ครับ
เพื่อลูกหลานครับไม่มีอะไรน่าทำไปกว่านี้แล้วคุณไม่ต้องไปทำสังฆทานสังฆทานของหมดอายุแต่คุณเปลี่ยนประเทศไม่หมดอายุนะ เพราะฉะนั้นผมถึงว่าแจกซองผ้าป่าครับ ธรรมกายก็ต้องช่วยเปลี่ยนประเทศนะ คุณจะบรรลุสวรรค์ในภพนี้ชาตินี้เห็นตาเนี่ยเห็นกับตาเนี่ยไม่ต้องไปรอครับ คุณต้องเปลี่ยนประเทศนี้ให้ได้ ขนาดธรรมชโยที่คุณนับถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดยังโดนรังแกขนาดนี้เหมือนหมูเหมือนหมา ขนาดท่านป่วยบอกว่าไปรับรองแพทย์ปลอมแม่งจะไปจับหมอที่เรา มันรังแกขนาดนี้ บอกรับของโจรประยุทธ์ไม่ใช่โจรอ่ะ ภูมิพลไม่ใช่โจรอ่ะ ใช่ไหม
ฮะ
ไอ้ไพบูลย์คุ้มฉายาไม่ใช่โจรเหรอ ไปยิงประชาชนในวัดปทุมวนารามอ่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเมืองนี้ มันเถื่อนมันถอยขนาดนี้แล้ว อย่าเอาตัวรอดครับ อย่าหวังต่อรอง ตอนนี้มีข่าวว่าบางคนเนี่ยที่เป็นหัวหน้าเสื้อแดงเก่าถูกบีบต่อรอง เขาบอกว่า ให้ไปบอกมวลชนของเขา ว่าให้รับรัฐธรรมนูญไปก่อนเพื่อให้มีเลือกตั้ง
โอ
รับไปก่อน
้
ให้รับไปก่อนครับ
แล้วแก้ทีหลัง มาอีกแล้ว
ปัญหาไม่ใช่เรารับรู้หรือไม่รับนะ เราไม่รับเผด็จการเราไม่รับคสช.เราไม่รับกษัตริย์ที่ปล้นอำนาจประชาชนเราไม่รับครับ
รับไปก่อนไม่ได้เหรอครับ
แล้วก็แก้ที่หลัง
รับไปก่อนแล้ว
112
<laughs> รับไปก่อนขอโทษนะทุกวันนี้นะคุณจะพูดคำนะเขาจะตบกระบาลคุณรับไปก่อน กับคนพาลไม่ต้องไปเจรจาครับ ทีมึงข้าไม่ว่าทีข้ามึงอย่าโวยทีฮูทีอิดทีใครทีมัน
นี่ ครับ
เราจะต้องชำระแค้นให้พระเจ้าตากสินนู่นในปีดีนู่น
โอ้ไปขนาดนั้นเลยลูกหลานเขายังไม่ชำระเลยครับ
ใครต่อใครนู่น ฮะ
ลูกหลานเขายังไม่เห็นลูกขึ้นมาชำระเลยครับลูกหลานพระเจ้าตากที่เป็นเชื้อสายมา
คุณรู้แล้วว่าคุณไม่ใช่ลูกหลานเขา
ไม่ใช่หมายถึงว่านามสกุลโดยนามสกุลที่เขาสืบเชื้อมา
คุณรู้ได้ไง มันไม่ใช่นะคุณมันเปลี่ยนกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือหมายถึงว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ดูว่า แนวโน้มเป็นยังไง
ครับ
อะไรที่มันผิดนะไอ้คสช.ประยุทธ์เนี่ยมันเป็นขอโทษนะครับเปรียบเทียบให้มันสูงหน่อยเหมือนเหี้ยเนี่ยมันไข่ออกมาคุณคิดว่ามันจะเป็นหงส์อ่ะ ไอ้เผด็จการโง่ๆแบบนี้นะ ถ้าไม่มีกษัตริย์รับรองถามว่ามันจะทำอาชีพอะไรเป็นทหารมันก็ไม่น่าจะผ่านจากทหารมาได้ คนแบบนี้องค์ประกอบแบบนี้กษัตริย์แบบนี้การปกครองแบบนี้นะการปกครองที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้ ภัยบุญคุ้มที่เราเป็นรัฐยุติธรรมมันจะเป็นยุติธรรมได้ยังไงมันเองมันเป็นโจรน่ะ
คดี6 ศพวัดปทุมยังอยู่ในมือยังเป็นจำเลยอยู่เลย
ใช่มันยังเป็นโจรเพราะฉะนั้นนะ เราดูเราเล็งเห็นผลครับว่า องค์ประกอบที่มันเน่า คุณไม่ต้องนึกหรอกมันทำกับข้าวให้คุณกินนะ มันบอก ทำหมูพะโล้ให้คุณกินหมูก็เขียวไข่ก็เน่า เต้าหู้ก็บูดถามว่ามันออกมันจะเป็นยังไงคุณกินลงไหมฮะ
ไม่ครับ
ว้ายใจเย็นใจเย็นพี่น้องครับใจเย็นครับผมทำในฝีมือชั้นหนึ่ง ของที่ผมประกอบนะผักก็เน่า หมูก็เขียวแล้วเนี่ย พะโล้ก็ขึ้นลาแล้ว
เออ
กูถามว่ามึงปรุงยังไงฮะ ออกมาก็ชิบหายใช่ไหม
ครับ
มึงไม่ต้องไปดูหรอก อย่าดัดจริตอย่าตอแหลครับเบิดตาให้กว้างแล้วดู แล้วก็บอกว่ามึงเอาไปแดกเองกูไม่เอา จบ
ไทยจากเสือตัวที่5นะครับเราก็ตกไปเป็น
เฮียตัวที่หนึ่งนะครับ
หมาตัวที่6
โอเคครับคุณลุงฮะ
ครับโอเคครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ย
ก็คุณลุงก็ยังอยู่กับเรา
ครับก็
แล้วก็คงจะลาไปพร้อมคุณลุงกับเบรกนี้นะ
ถ้าหากว่าในหลวงไม่เชิญไปเผาศพก็ยังอยู่
ครับผม
ครับก็
คุณลุงครับ
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวพบกับลุง
สวัสดีครับ
พักสักครู่ฮะ
ทางในอาทิตย์หน้าพักสักครู่ช่วงหน้ากับช่วงร้องนำทำเพลงแล้วก็ช่วงโฟนอินนะครับครับ
สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
กวนเดิมเดิมหน้าเก่าหน้าที่รับเมาเรียกรถถังออกมา ห้อยโหนจนหมดราคา โหนเจ้าจนหมดราคาบ้านเมืองเดินหน้าเจ้าอย่าพาถอยหลังตื่นเถิดพี่น้องสยามอย่าหลงเดินตามรอยเท้าเผด็จการ ศักดินาสั่งมารับประหารต้องต่อต้านเพื่อลูกเพื่อหลานใต้คนสั่งการจับมันมาแช่แข็ง เจ้านายอยู่แย่ตัวอำมาตย์ แช่แข็งตัวแทนพี่น้องเมื่อแช่แข็งคนไทยก็พอถ้าอยากจะลอง ไม่แช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ ไม่แช่พ่อมึงสิ ก็แช่พ่อมึงสิ